มีผู้คอมเมนต์มาว่า นั่งสมาธิแล้ว นะวิตกวิจารอยู่กับลมหายใจก็แสดงว่ามีการพินิจพิจารณาอยู่กับลมหายใจสติไม่ออกนอก นั่งไปบางทีก็หูดับถูกต้องแล้ว นะเพราะมันมีสติสมาธิอยู่เงี้ย นะมันไม่ออกนอกปุ๊บสติมันก็รวมจิตมันก็อยู่กับไอ้สิ่งเหล่านี้คือลมหายใจเข้าออกเป็นวิตกวิจารอยู่กับลมหายใจเข้าออก มีความรู้สึกว่าหูดับ หรือบางทีก็ได้ยินเสียงน้อยๆแต่ไม่รำคาญ แล้วก็ ในด้าน มีความวูบวับวูบวับอยู่ตามตัวบ้างนี่อาการพวกปิติ แล้วก็ลมหายใจเนี่ย ออกเข้าออกรู้ลมหายใจเข้าออกเบาๆน้อยมากเวลาออกจากสมาธิแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่ายังสังเกตลมหายใจที่ละเอียด นั้นได้อยู่ เรื่องของหูดับเนี่ยเรื่องเข้าไปมีวิตกวิจารเนี่ยลักษณะเนี่ยถ้าไม่ออกนอกก็เป็น ก็เรียกว่าฌานหนึ่ง มีอาการของฌานหนึ่ง ถ้าจะก้าวสู่การฌานสองเราก็ต้องดูลมหายใจให้ละเอียดต่อไป นะจนกระทั่งละวิตกวิจารเหลือปีติสุขเอกคตา นะแล้วถ้าละปีติได้ก็เหลือสุขเอกคตาเป็นฌานสามถ้าละสุขได้เหลืออุเบกขาเอกคตาก็เป็นฌานสี่อะไรเงี้ย อันนี้ถ้าเราไม่เดินสายฌานเราจะเดินสายวิปัสสนา พอมันเข้าไปสู่จุดนี้แล้วมีหน้าที่เราก็ดูที่ว่าพอ ลมหายใจมันเริ่มละเอียดเบาแล้วว่าหูดับแล้วเนี่ยคราวนี้ เราสามารถสังเกตดูเหมือนกับใจเต้นในทรวงอกได้ไหม นะหรือน้ำย่อยออกในกระเพาะ ได้ไหมหรือมีชีพจรเต้นส่วนใดส่วนหนึ่งในบริเวณ ตั้งแต่ ลำคอลงมาในช่วงอก ถึงช่วงล่างว่างั้นเหอะนะแล้วก็ เราก็ประคองความรู้สึกนะแบบชีพจรเต้นนะหรือเหมือนกับการกระเพื่อมเบาๆเบาๆให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอสติมันอยู่กับไอ้สิ่งนั้นมีวิตกวิจารอยู่กับการ ความรู้สึกอันนั้นหรือการกระเพื่อมนั้นหรือชีพจรเต้นหรือน้ำย่อยออกอย่างนั้น หรือใจเต้นแบบเบาๆนะจนสม่ำเสมอไปเรื่อยๆสติมันจะดี ดีปุ๊บจิตจะชัดเจนขึ้นมานะความรู้สึกก็จะชัดเจนขึ้นมาเราดูความรู้สึกนั้นต่อเนื่องไปเลย นะแล้วก็จะเห็น นะบางทีก็มีอาการที่เรียกว่าแน่นเครียดแล้วก็โล่งไป นะก็เรียกว่าเห็นรูปนามเกิดดับ นะเกิดก้าวเข้าสู่วิปัสสนาถ้าเราอาศัยอารมณ์เหล่านี้ นะความรู้สึกอย่างนี้เป็นอารมณ์เห็นรูปนามเกิดดับเข้าไปจากหยาบไปสู่ละเอียดเรื่อยๆเนี่ยก็จะก้าวเข้าสู่อริยบุคคลเร็ว นะแต่ถ้าเราเจริญสายที่เราก็ว่าละวิตกวิจารได้ข้าวิสีสุขเอกคตาบางทีก็ไปติดฌานสองฌานสามฌานสี่เข้าไปบางทีก็แก้ไขยาก ต้องถอนมาอันนี้ก็แล้วแต่บุญบารมีแต่ละบุคคลทำมาบางคนทำมาแล้วมันก็จะจำเป็นที่จะต้องไปผ่านจุดนั้น ก็เรียกว่าถ้าคนเจริญทางราคะมาเนี่ยพอมาปฏิบัติกำหนดดูลมหายใจปุ๊บอารมณ์ราคะมันเกิดอย่าง แต่คนมีนิสัยโทสะมามากๆเนี่ยพอก็ปฏิบัติ พอมันเริ่มบีบรัดปุ๊บเนี่ยสตินะสัมปชัญญะมันเริ่มเข้าสู่ลมหายใจปุ๊บเนี่ยไอ้โทสะมันจะดิ้นรนกระวนกระวายโมหะก็จะหดหูฟุ้งซ่านอะไรเงี้ย ไปดูลมหายใจแล้วคิดฟุ้งซ่านไปเลยถ้าอยู่ปกติมันไม่ฟุ้งซ่านมันทำตามอารมณ์ แต่พอเราจะให้จับมันขังมาไว้ที่ลมหายใจแค่นั้นน่ะ แต่ปรากฏว่ามันดิ้นรนกระวนกระวายขึ้นมาเลยรักแม้กระทั่งฌานสมาธิก็เหมือนกัน นะคนที่มีวาสนามาเนี่ยพอปฏิบัติไปแล้วมันจะจิตจะเริ่มสงบเลยเข้าฌานไปเลยเงี้ยเสียเวลาไป ถ้าเราจะไปนิพพานเราจะเป็นพระอริยบุคคลนะมันเสียเวลาถ้าเราเห็นพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์เนี่ยเห็นรูปนามเกิดดับเนี่ย อันเนี้ยแล้วเราเกาะสติสัมปชัญญะในฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมรรคก็รวมตัวประหารเป็นพระโสดาบัน มรรครวมตัวประหารแรงๆชัดๆเหมือนจุดไฟพเนียงจุดพลุอะไรเงี้ยหรือว่าเหมือนไฟช็อตเหมือนฟ้าผ่าอะไรเงี้ยที่มันแรงๆสักครั้งหนึ่งเราจะรู้ด้วยตัวเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์